ไม่เหมือนคนปกติ สเตฟานโชว์วิธีหยิบขวดน้ำสไตล์โอนาน่าหลังเซฟจุดโทษวืดเกมพ่ายกริมสบี้สุดช็อก ได้กลับมาลงสนามครั้งแรกก็เอาคอนเทนต์เหมือนเดิมสำหรับอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีจังหวะพลาดหลายครั้งในเกมคาราบาวคัพกับกริมสบีทาวน์เมื่อคืนนี้ จนถึงขั้นแพ้ตกรอบตั้งแต่รอบที่ 2 นอกจากลูกที่ทำให้เสียประตู 0-2 แล้ว โอนาน่าในช่วงดวลจุดโทษ แม้ว่าจะมีเซฟไป 1 ครั้ง แต่ก็มีอีก 3 ครั้งที่เขาพุ่งไปปัดบอลถึง แต่ปัดไม่อยู่ถึง 3 ครั้งทำเอาแฟนๆแซวว่า มือไม้จะอ่อนอะไรขนาดนั้น ก่อนที่ปีศาจแดงจะแพ้ไป 11-12 เช่นเดียวกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero ไทย ที่ไลฟ์สดหลังเกม แล้วล้อในด่านรายนี้ว่ามือไม้อ่อนแบบนี้ หากจะหยิบขวดน้ำดื่ม ต้องถือไม่อยู่แน่ ๆ จนกลายเป็นจังหวะสุดฮาประจำไลฟ์เลยทีเดียว